สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ เช้านี้ เช้าที่สดใส วันนี้แดดไม่แรงเลยนะคะ พี่ๆเมฆบดบังทั้งวันเลยฝนจะตกไหมนะ แก้วจ๋าฝนตกไหมจ้าวันนี้
สวัสดีจ้า
อ่ะสวัสดีจ้าไอ้
สวัสดีลูกสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็ดตาสั่งแถวว่าเว้ย เฮ้ย ก็มีพี่โจกับพี่ป้อมมาช่วยทำความสะอาด ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ช่วงนี้ช่วงทำความสะอาดพี่มิ้นเลยไม่เห็นมีของกิน
ครับ ช่วงนี้ช่วงทำความสะอาดนะคะ ก็เลยจะยังไม่มีของกินนะคะ พี่ๆแม่ชายหิว พี่ๆคงจะเห็นแม่ชายหิว ก็เดี๋ยวก็ได้เวลา อาบน้ำกินน้ำอาบน้ำใช่ไหมคะทำความสะอาดเสร็จก็อาบน้ำกินน้ำแล้วก็พ่อลุ้นแม่ต้อยทานข้าวเสร็จก็เตรียมตัวไปโรงเรียนกัน เฮ้ย
กันได้10 นาทีบอกให้พี่โจกับแม่มาหมอบอันนี้ก่อนนะลูกนะ
ครับ เป็นไงเจ้าสาวน้อย หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ หายไปไหนคนหนึ่ง เอ้ย นู่นหนุ่มน้อยของเรา
พี่แม็กพาเดินเที่ยวเมื่อเช้ากับ
พี่แม็กพาเดินเที่ยวเมื่อเช้าก็เลยได้ไปอยู่นู่นคนเดียวเลย ปลีกวิเวกบ้าง โตเป็นหนุ่มแล้ว ลุงดอย ดูหลานหรือเปล่าเนี่ย นู่นน่ะหลานอยู่ทางนู้นน่ะ ไปดูหลานหน่อย ทำอะไรน่ะ
ยางงามอยู่ผมยางงามอยู่
ผมอยู่นี่ครับ มีใครเห็นผมไหม พี่แม็กพาผมไปเล่นกับพี่ฟลุกเมื่อเช้า แล้วก็พาผมมาอยู่กับลุงดอย เดี๋ยวไปโรงเรียนผมก็ไปกับคุณแม่แล้วก็น้องๆ ทางด้านนี้
พี่มิ้น แก้วตาถ้าครบ2 ปีโครงการเขารับ เราต้องแยกแก้วตาไปโชว์ช่วยเขาไหน
จริงเหรอคะ
ใช่ถ้าโครงการเขารับ2 ปี
ค่ะ
เราต้องแยกแก้วตาขอโทษ FC ด้วยนะครับต้องแยกไป ช่วยแสดง
ไปช่วยแสดงกับทาง
ไปโชว์ความน่ารักในโครงการ
ค่ะ
บอก FC ด้วยลูก
โอ้จะ2 ขวบแล้วนี่นะ20 ตุลานี้ก็2 ขวบแล้ว
จะมีเงินเดือนกินแล้วลูกสาว
จะมีเงินเดือนแล้ว มีข่าวดี
อา 2 ปีก็มีเงินเดือน
<laughs> เลี้ยงพี่ด้วยเด้อเลี้ยงพี่ด้วย จะได้แยกกับแม่ฉายแล้ว ให้หย่านมใช่ไหมคะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยทางนี้กินอะไร <laughs> กินล่อหน้าล่อตาน้อง โอ้โห แสบบอแสบอุ้ยแม่อยากกินน้ำมาแก้วขอพี่กินสิเออขอพี่ชายกิน เขาให้ไหม เขาไม่ให้ใช่ไหมหนูกินไม่ได้ ของคนไม่ใช่ของช้างเนาะ เดี๋ยวหนูค่อยกินกล้วยเนาะ หนูกินสับปะรดแทนก็ได้อะ เออยังไงจะกินกับพี่ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยอะไรคะนั่นน่ะ อะไรคะนั่นน่ะหนูขอกินด้วยค่ะ พี่แม่คะหนูขอกินด้วย โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากกิน อยากกิน กินด้วย กินด้วย กินไม่ได้ กินไม่ได้ โอ้หันมาดูทางด้านนี้ ช่วยกันทำความสะอาด สุดยอดไปเลยครับ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถือกล้อง <laughs> ได้ทีอู้เลยอะก็วันนี้ก็ว่างนะคะ มีเวลาก็เลยได้มาช่วยกันทำความสะอาด แต่ถ้าเป็นปกตินี่ก็บางครั้งก็คุณแม่ก็มาช่วยพี่โจบางครั้งพี่โจก็ต้องรับหน้าที่ทำคนเดียว ส่วนพี่ป้อมกับคุณพ่อบางครั้งก็คือไปตัดหญ้า ก็แบ่งหน้าที่กันนะคะ แต่วันนี้ก็มีโอกาสทำหน้าที่ในส่วนของตัวเองเสร็จแล้วเรียบร้อยก็เลยได้มาช่วยกัน
พรุ่งนี้มีใส่บาตรด้วย
พรุ่งนี้มีใส่บาตรด้วยค่ะ
พี่พัชราพร
ค่ะ
ที่อยู่อะไรวะลืมสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่า
ค่ะ วันเกิดใช่ไหมคะ
ใช่วันเกิดแกพรุ่งนี้แก้วตาใส่บาตรให้พี่ด้วยนะ
อย่าลืมนะพรุ่งนี้ไม่ใช่แค่วันเกิดพี่พัชราพรนะ คนอีกคนหนึ่งเป็นคนสำคัญของบ้านเราเหมือนกันนะ <laughs> น้องสาวแม่อะ น้าต่อย
วันเกิดน้าต้อยบอก
ใช่จ้ะมื้ออื่นวันที่3วันเกิดน้าต่อย
แล้วก็พี่พัชราพร
จะไปแย่งพี่เออเออเอออยากกินเอออยากกินผัดไทยด้วยโอ้ไม่ได้กินไปดีกว่า
โรงเรียนไปกินโรงเรียน
ไปกินอยู่โรงเรียนแม่บอกไปกินอยู่โรงเรียนเอ้ย
ก็มี FC สั่งผัดไทย
โอ้ยมัมมัมมัมเอ้ย ค่ะไหนดูซิอู้เยอะจัง
ผัดไทยจากบ้านน้องดาวประมาณ10 กว่าห่อน่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่นิวที่สั่งให้ด้วยนะคะพี่นิวสั่ง6 ห่อ
มีหลายท่านเลยใช่ไหมคะเพราะคุณ
ใช่ ที่แม่รู้นะ
แม่กับพ่อบอกว่า ค่ะ
ขอบคุณ FC นะคะขอบคุณพี่นิวสั่งผัดไทยให้มันอันนี้จะแบ่งให้ควานพ่อ
ดูด้านหลังด้านหลังอยากกินด้วย
อยู่บ้านนวร
โอ้ย
FC สั่งผัดไทยผ่านทางแม่วรน่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
จะแย่งจะแย่ง ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะแบ่งให้ควาน
จ้ะ แบ่งให้พี่ๆใช่ไหมคะ โอ้แดดเริ่มมาแล้วแดดมามาหายหายนะเนี่ย
แต่ว่าแดดมามองไปทางโน้นก่อนสิมืดตึ๊บมาแล้วเนี่ย
โอ้ยมืดเลยเหรอคะนู่นโอ้จริงด้วย มาจ้าทั้งพี่แม้
ข้างไหน
ทั้งพี่ทั้งนั้นย้อนแสงดิสิบ่เห็นหน้า พี่ดีพี่ดี หยานยังแก้ว น้องแก้วเนาะหนูออกจะเป็นเด็กน่ารักเด็กแสบเด็กซน หนูกินด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
FC นะครับผมขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับผม
ครับผม ครับผม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ
ไม่มีคำว่าผมขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ สุดยอดไปเลยครับ
คือเลยอะเสือ
สุดยอดไปเลยพี่พี่ผม ก็ ขอบคุณพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะที่สั่งผัดไทยมาให้เนาะนี่ก็ เยอะมากๆเลยคุณแม่คุณพ่อก็เลยแจกจ่ายให้พี่ๆนะคะได้เอากลับไปทานที่บ้านให้คนที่บ้านได้ทานด้วยก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านมากๆด้วยค่ะนอกจากครอบครัวบ้านแก้วตานะคะจะได้อิ่มท้องแล้วญาติๆพี่ๆญาติๆบ้าน ของครอบครัวบ้านแก้วตาเนี่ยค่ะก็ได้อิ่มท้องไปด้วยเลยเพราะว่าได้ฝากไปถึงคุณย่าคุณทวด น้าอาอาที่อยู่ที่บ้านด้วย ตอนนี้ก็ทำความสะอาดคอกเสร็จแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าก็ยังมีแม่เพชรเพิ่งปล่อยบอมมาเมื่อกี้ ก็เดี๋ยว ต่อไปก็ ให้เด็กๆได้ทานน้ำกัน โอ้วันนี้สงสัยวันนี้ฝนจะตกแน่เลยค่ะพี่ๆแดดออกจ้าแต่ว่าเมฆครึ้ม ครึ้มมากเลยนะคะเนี่ย
พอแล้วลูก
เป็นเช้าที่ครึ้มๆแถมแดดออก มาวันนี้เราจะไปใครจะไปป่วนที่โรงเรียนเนาะ ใครจะไปป่วนที่โรงเรียนมีใครจะไปป่วนที่โรงเรียนนะวันนี้โอ้ยพี่นบอยู่ข้างหลังเขา อันไหนสวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เว้ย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 ตีป๊อกป๊อก
สวัสดีปิดคลิป
สวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ตึ๊ดตึ๊ดเออไว้พบกับน้องแก้วตาใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ให้แม่เขาด้วยลูกให้แม่เขาด้วยพี่ ให้แม่เขาด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวจะหาให้แม่เขาด้วย
หาเดี๋ยวหาให้แม่มาหาให้แม่อีกนิดค่ะมาขอให้แม่ฉายได้สวัสดีลาพี่ FC บ้างอีกนิดค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงจ้าแป๊บนึงแป๊บนึงรู้แล้วรู้แล้วพี่มินรู้แล้วใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง
เอาให้แม่ด้วยลูกเอาแม่ด้วย
ไอ้แม่ฉายสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
bye bye ด้วยพี่มิ้น
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
bye bye
เออ
ให้ bye bye ด้วย
ไหนบ๊ายบายยังไงบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye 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 FC นะลูก bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย บายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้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 ยพูดพูดเร็ว
bye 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 ให้พี่ให้แม่ bye bye
บ๊ายบาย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 
พอเออ เนาะให้ลูกนะ
อ่ะคนละอันอ่ะคนละอันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ